เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ บริษัทไทยยูเนี่ยนฟีดมิลล์จำกัดมหาชน บริษัทไทยยูเนี่ยนฟีดมิลล์จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์เศรษฐกิจ และเป็นบริษัทหนึ่งในผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์น้ำที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย โดยผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทได้แก่อาหารกุ้งอาหารปลา รวมอาหารกบและอาหารปู และอาหารบก ซึ่งมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ รวมถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนไทย นอกจากนี้บริษัทยังมุ่งเน้นให้การนำความเชี่ยวชาญ เทคนิคการผลิต และนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์น้ำใหม่ๆ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติเฉพาะทาง วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของบริษัท วิสัยทัศน์ เราจะเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์น้ำที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด เพื่อการดำเนินธุรกิจที่ยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง ให้ความสำคัญกับรายละเอียดในกระบวนการทำงานทุกขั้นตอน พร้อมปรับปรุงเพื่อเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และความพึงพอใจของลูกค้าสูงสุด สอง ดำเนินการด้านวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพดีที่สุดสู่ลูกค้า สาม สร้างประโยชน์ที่ยั่งยืนร่วมกับลูกค้า คู่ค้า พนักงาน และผู้ถือหุ้น กลยุทธ์และแนวทางในการดำเนินธุรกิจ หนึ่ง การรักษาและพัฒนาความเป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์น้ำในประเทศ สอง การพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์และประสิทธิภาพของการผลิตเพื่อสร้างศักยภาพในการแข่งขันอย่างยั่งยืน สาม การขยายฐานลูกค้าไปยังประเทศที่มีศักยภาพ กฎหมายและกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจ หนึ่ง กฎหมายเกี่ยวกับการผลิตการนำเข้าและการขายอาหารสัตว์ พรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ได้กำหนดให้ผู้ที่ประสงค์จะผลิตเพื่อขายนำเข้าเพื่อขาย และขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศกำหนด ต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมปศุสัตว์ และบุคคลซึ่งอธิบดีกรมปศุสัตว์มอบหมายก่อนจึงจะประกอบธุรกิจได้ทั้งนี้ ใบสำคัญการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดอายุ เว้นแต่ถูกยกเลิกหรือเพิกถอน
สอง กฎหมายเกี่ยวกับการนำเข้าวัตถุดิบเพื่อใช้ในการผลิตอาหารสัตว์ ระเบียบกระทรวงพาณิชย์ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการขออนุญาตและการอนุญาตให้นำเข้าข้าวสาลีเข้ามาในราชอาณาจักร ได้กำหนดให้การนำเข้าข้าวสาลีเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อผลิตอาหารสัตว์ต้องได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ สาม กฎหมายเกี่ยวกับการสาธารณสุข กำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยคำแนะนำของคณะกรรมการสาธารณสุข ประกาศกำหนดกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยให้ราชการส่วนท้องถิ่นมีอำนาจออกข้อกำหนดประเภทของกิจการหรือกิจการภายใต้ประกาศของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สี่ กฎหมายเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจโรงงานได้กำหนดประเภทโรงงานไว้สามจำพวก ขึ้นอยู่กับประเภท ชนิด และขนาดที่กำหนดโดยกฎกระทรวง ซึ่งโรงงานจำพวกที่หนึ่งคือ โรงงานที่สามารถประกอบกิจการได้ทันที โดยไม่ต้องแจ้งหรือขออนุญาตจากหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง โรงงานที่ จำพวกที่สอง คือ โรงงานที่ต้องแจ้งให้หน่วยงานผู้อนุญาตทราบก่อนที่จบประกอบกิจการได้ และโรงงานจำพวกที่สาม คือ โรงงานที่ต้องได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน สภาวะแวดล้อมทางเศรษฐกิจ สำหรับภาพรวมอุตสาหกรรมสัตว์น้ำของประเทศไทย ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมประมงที่สำคัญของโลก จากปริมาณผลผลิตสัตว์น้ำที่มีเพียงพอสำหรับส่งออกไปยังตลาดสำคัญทั่วโลก เช่น สหรัฐ ญี่ปุ่น สหภาพยุโรป เป็นต้น โดยผลผลิตสัตว์น้ำที่มีการส่งออกสูง ได้แก่ กุ้งสดแช่เย็น กุ้งสดแช่แข็ง และผลิตภัณฑ์กุ้ง ส่งผลให้ประเทศไทยมีปริมาณการผลิตกุ้งเป็นอันดับหกของโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรม หนึ่ง บริษัทปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และบันทึกข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างงาน สอง บริษัทจะดำเนินตั้งตั้งแต่งแต่งตั้งที่ปรึกษาด้านแรงงานสัมพันธ์ เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะ หรือความคิดเห็นของพนักงาน สาม บริษัทมีการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้พนักงานมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์ สี่ บริษัทจะประสานความเข้าใจในเป้าหมายของการอยู่ร่วมกันระหว่างพนักงานและองค์กร รวมถึงการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ห้า บริษัทถือว่าพนักงานทุกคนทุกระดับภายในองค์กรมีสิทธิเท่าเทียมและเสมอภาคกัน
สภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยี ไทยยูเนี่ยนร่วมมือกับนักนวัตกรรมทั่วโลก ทั้งรายบุคคลไปจนถึงระดับองค์กร รัฐบาล และสถาบันการศึกษาในภาคส่วนต่างๆ เรามุ่งผสมผสานความรู้ ความสามารถ และความเชี่ยวชาญของบุคลากร และทรัพยากรต่างๆ ทั้งจากภายในและภายนอกขององค์กรของเรานะคะ เพื่อเสริมสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ ที่จะส่งผลให้เกิดประโยชน์ร่วมกันทั้งแก่ผู้ร่วมงาน องค์กร และสังคมโดยรวม ด้วยความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาที่ท้าทายและซับซ้อน รวมถึงการมุ่งหน้าสู่โอกาสใหม่ๆ จะส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าทั้งของไทยยูเนี่ยนเองและพันธมิตร รวมไปถึงอุตสาหกรรมอาหารทะเลด้วยค่ะ ค่ะ การบริหารจัดการความเสี่ยงนะคะ หนึ่ง นโยบายและแผนการบริหารความเสี่ยง โดยส่งเสริมให้พนักงานมีทัศนคติที่ดีและมีความเข้าใจต่อความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในธุรกิจ ตลอดจนมีเครื่องมือและกระบวนการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสม การบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องสร้างต้องสร้างวัฒนธรรมที่เหมาะสม และมีการปฏิบัติตลอดทั้งองค์กร สอง ปัจจัยเสี่ยงต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัท สองจุดหนึ่ง โรคระบาดชนิดร้ายแรงในสัตว์น้ำ สองจุดสอง ความเสี่ยงจากที่อุตสาหกรรมการผลิตกุ้งไทยพึ่งพิงตลาดส่งออกเป็นหลัก สองจุดสาม ความเสี่ยงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อ สองจุดสี่ ความเสี่ยงจากการผันผวนของวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตซึ่งอาจส่งผลต่อต้นทุนวัตถุดิบของบริษัท สองจุดห้า ความเสี่ยงจากการไม่ได้รับการชำระคืนค่าสินค้าจากลูกหนี้ บริษัทมีกลุ่มลูกค้าหลักคือกลุ่มร้านค้าจำหน่ายอาหารสัตว์ สองจุดหก ความเสี่ยงจากสภาวะการแข่งขันในอุตสาหกรรม สองจุดเจ็ด ความเสี่ยงจากการที่ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ของบริษัท จัดเป็นสินค้าควบคุม สองจุดแปด ความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนในการดำเนินธุรกิจ หรือการเติบโตของกิจการของบริษัทย่อยในต่างประเทศ สองจุดเก้า ความเสี่ยงจากการพึ่งพาผู้บริหารหลักและพนักงานที่มีความสามารถ ค่ะ สมาชิกในกลุ่มของเรามีดังนี้นะคะ หนึ่ง นางสาววิภาดา ผุยทา เลขที่สาม ห้องหนึ่ง สอง นางสาวอริยา เสียงล้ำ เลขที่แปด ห้องหนึ่ง สาม นางสาวปัทมาภรณ์ วงษาเนาว์ เลขที่ยี่สิบเก้า ห้องหนึ่ง ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย